สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูนุ้ยอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ กับอวัยวะในร่างกายของเราว่ามีอะไรบ้าง ส่วนวันนี้นะคะครูนุ้ยก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับหน้าที่ของอวัยวะนะคะ ว่าหน้าที่ของอวัยวะแต่ละอย่างนั้นนะคะ เขามีหน้าที่อะไร แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะครูนุ่นก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง เอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือ เอาไว้ถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินไป ไปไหนไหนด้วยขาของเรา อีกหนึ่งรอบนะคะ เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง เอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือ เอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินไป ไปไหนไหนด้วยขาของเรา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับหน้าที่ของอวัยวะนะคะ เด็กๆว่าหน้าที่ของอวัยวะต่างๆนะคะ เขามีหน้าที่อะไรบ้าง เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ฟังกันไปแล้วกับคำคล้องจองใช่ไหมคะ เอ๊ะเขาบอกว่าตาเรามีไว้ทำไมคะ ตาของเราเอามีไว้ดูใช่ไหมคะ เอาไว้ดู เอาไว้มอง สิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะ แล้วก็ หูล่ะคะเด็กๆ เอาไว้ทำไมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ หูของเรานะคะ ก็เอาไว้ฟังเสียงนะคะ เอาไว้ฟังเสียงต่างๆรอบๆตัวของเราเช่นกันนะคะ ส่วนจมูกนะคะ จมูกเขาบอกว่าเอาไว้ทำไมนะ จมูกของเรานะคะ เอาไว้สำหรับหายใจแล้วก็ดมกลิ่นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่มีจมูกหรือว่าจมูกของเด็กๆเกิด มีปัญหานะคะ ไม่สามารถที่จะดมกลิ่นได้ เด็กๆจะหายใจได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีจมูกนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะหายใจได้ใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้นอกจากจมูกแล้วนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้ก็คือปากนั่นเองนะคะ ซึ่งปากของเรานะคะ เขาก็เอาไว้สำหรับในการพูดคุยใช่ไหมคะ และข้างในปากของเราก็จะมี นี่ที่เห็นเรียงรายอยู่นี้ คืออะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือฟันนั่นเองนะคะ เอาไว้ในการเคี้ยวอาหารใช่ไหมลูก เอาไว้ในการเคี้ยวอาหารหรือรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ และอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะมี แขนใช่ไหมคะ นี่แขนแล้วก็มือใช่ไหมคะ แขนและมือเนี่ย ก็สำคัญเช่นกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาไว้สำหรับในการหยิบจับสิ่งของใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแขนไม่มีมือ เด็กๆจะสามารถหยิบจับสิ่งของต่างๆได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นอวัยวะส่วนนี้ก็สำคัญเช่นกัน และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ อะไรนะที่ใช้พาเราเดินไปเดินมา นั่นก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือขาของเรานั่นเองใช่ไหมคะ คุณเองก็มีรูปภาพให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นี่ก็คือส่วนขาของเราใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนนี้นะคะก็เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้สำหรับ พาเราเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็น เท้านั่นเองใช่ไหมคะขากับเท้านี่สำคัญมากใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีขาแล้วก็ไม่มีเท้าเด็กๆจะสามารถเดินไปเดินมาได้ไหมคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมคะดังนั้นขาแล้วก็เท้าของเรานะคะก็ใช้สำหรับในการพาเราเดินไปเดินมานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอวัยวะภายนอกนะคะแล้วก็เป็นหน้าที่ของอวัยวะภายนอกที่เด็กๆสามารถทราบได้นะคะว่า เขามีหน้าที่อะไรนะคะโอเคละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะและในวันพรุ่งนี้ครูนุ้ยมีอะไรจะมาสอนเด็กๆอีกเด็กๆต้องรอติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ